อ่าสวัสดีนะครับผมทุกคน สวัสดีนะสมาชิกผมทางช่องค่ายบังอี นะครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นะของช่องคืนค่ายบังอีนะครับผม อ่ะคลิปนี้นะครับคุณลูกค้า เป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้นะฮะจะเป็น อุปกรณ์ดักไก่แบบชุดพิเศษชุดที่ ลูกค้าเก่าผมที่ใช้ นะครับผมเยอะที่สุดนะครับผมเป็นตัว สีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับ นะ เป็นตัวสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะคือชุดนี้ผมเพิ่งทำมานะครับผมแล้วก็ลูกค้าเก่า เห็นที่ผมลงก่อนหน้านี้ก็ ก็หลายชุดอยู่นะครับที่ เอาไป ใช้กันนะครับผมนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับผมชุดนี้นะเป็นสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะเหมาะสำหรับใครที่เอาไปต่อในป่า นะครับผมในที่แห้งๆนะครับผม เอาไปต่อในป่าเป็น งานสีใบไม้เลยนะครับสีใบไม้แห้งเลยนะครับผม นะครับ อ่า นะเป็นงานสีใบไม้แห้งทั้งชุดมีตัวล็อกด้วยนะครับผมนะสำหรับเซตนี้ลูกค้านะครับผมนะต้องฟังรายละเอียดให้ดีนะครับผมนะใครที่จะสั่งเป็นเซตนี้นะครับผม จะมีสองขนาด หลักนะครับผมหมายถึงขนาดหลักก็คือ จะมีของชุดสิบห้าหลักแล้วก็ชุดของสามสิบเอ็ดหลักนะครับผม นะสำหรับชุดสิบห้าหลักนะก็จะเป็นชุดสั้นนะครับเป็นชุดที่ยาวประมาณเมตรกว่านะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเป็นชุดของสามสิบเอ็ดหลักก็ยาวประมาณสามเมตรกว่านะครับผม นะ อ่าเป็นงานผลักแบบเกลียวนะสีใบไม้แห้ง นะครับผม อ่า โอเค นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของอุปกรณ์ที่เราใช้ ในการทำบ่วงชุดนี้กันนะครับผมว่ามีพิเศษอะไรมั่ง นะครับผม อ่าแรกๆนะมาดูตัวหลักก่อนเลยนะที่เราเห็นชัดเลยนะเป็นตัวหลัก เป็นตัวหลักๆเลยเป็นตัวหลักปักของไก่หลักอ่าของบ่วงนะครับผมยาวเจ็ดนิ้วนะครับผม ความยาวเจ็ดนิ้วนะครับผม นะครับห่วงที่ใช้ เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับ เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับคุณลูกค้า นะฮะ เป็นห่วงตัวเอสทองเหลือง นะครับแล้วก็งานเอ็นนะสำหรับสีใบไม้แห้งทั้งชุดก็จะเป็นงานเอ็นสีใบไม้แห้งนะสีน้ำตาลนะครับผม นะฮะเซตนี้ นะครับ เอ็น ที่ใช้เป็น เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะครับ เอ็น ที่ใช้เป็น เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะครับผม นะต่อด้วย สาย พี อี นะครับต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม สาย พี อี ชุดนี้นะครับคุณลูกค้านะ รับน้ำหนักได้ถึงสี่สิบสองกิโลเลยนะครับผมคือ ไม่มีโอกาสที่จะขาดนะครับผมนะสำหรับใครที่ใช้ต่อไก่นะเพราะว่าไก่น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลเองนะครับผม นะมีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับคุณลูกค้า มีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับผมพร้อมลังเก็บ ห้องอ่าพร้อมลังเก็บอ่าลังเก็บเลยนะครับผม นะ มีตัวล็อกทุกบ่วงนะพร้อมลังเก็บเลย นะครับ เซตนี้นะก็จะมีสิบห้าหลักแล้วก็ของสามสิบเอ็ดหลักนะครับผมลูกค้าคนไหนที่จะสั่งเป็นเซตของสีน้ำตาลทั้งชุดลูกค้าต้องโทรมาแจ้งให้พ่อค้าทราบด้วยนะครับผมว่าอยากได้เป็นสีน้ำตาลทั้งชุดนะครับผม นะผมเพราะว่ามันจะมี งาน สองแบบคือแบบ งานผลักสีน้ำตาลแล้วก็งานผลักสีดำ นะครับผมนะ ลูกค้าต้องโทรแจ้งให้พ่อค้าทราบด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ นะครับผมใครที่ต้องการสั่งให้ติดต่อมานะครับผมนะสำหรับลูกค้าใหม่โทรมาได้เลยนะครับผมใครที่จะปรึกษาอะไร ข้อมูลเกี่ยวกับคืนที่ร้านนะครับผมก็ให้โทรมานะครับผมตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้เลย เป็นเบอร์ติดต่อของที่ร้านนะครับคุณลูกค้า นะทุกชุดจะมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกชุดเลยนะฮะจะมีเก็บเงินปลายทางนะเพราะว่าต้องให้ความสะดวกกับลูกค้าที่อยู่ไกล นะครับผม นะที่ร้านจะให้ความสะดวกสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผม ไกลจากตัวเมืองของ อ่าลูกค้าอยู่นะครับผมนะ ที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับผมก็ เก็บเงินหน้าบ้านได้เลยเพราะว่าผมจัดเก็บเงินปลายทางเลยนะครับผมชุดที่ลูกค้าจะสั่งนะครับผมเพียงแค่ลูกค้าเตรียม ชื่อที่อยู่ของลูกค้านะชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อของลูกค้าก็สามารถสั่งของได้เลยนะครับผมนะ ส่งถึงที่เลยนะครับผม นะก็ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมนะเพื่อให้ลูกค้าได้ชมกัน นะครับ อุปกรณ์ดักไก่เพิ่งทานอ่าเพิ่งทำเสร็จนะครับผม นะ วันนี้นะครับเป็นของน้องๆที่ทำเสร็จนะครับประมาณก็หลายชุดอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ว่าของช่วงนี้ออกเยอะนะครับผมนะเป็นช่วงต่อของอ่าช่วงหน้าต่อของไก่ป่านะครับผมโอเคนะครับผม อ่าวันนี้ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับผมคุณลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมก็ให้ติดต่อมาแล้วกันนะครับหรือคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม นะวันนี้ ผมลาเลยนะครับสวัสดีครับ